สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เคารพทุกทุกท่านนะครับ พี่น้องมื้อนี้ มาเปิดคลิปอยู่ ลานจอดรถ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดช พาย้ายมาหาหมอป้าดโทพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนแล้วก็ รถก็หลายหลายหลายก็ห้านขายรถอีกพี่น้อง ก่อนสิไปสิมาพี่น้องก็จะลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง หมอลำเทิงนะครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งรถ รถหลายรถหลายกว่า ห้านขายรถเนี่ยโอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนพะโล พี่น้อง หลายก็หลายโพด โอ้ยมานั่งตากแดดคือบ่เข้าไปนั่งในห่มเนี่ย พี่น้องก็เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเบิ่งมันจอดรถ หลาย รถหลายแฮง มื้อนี้เขาเจ้านัดมาฉีดยา วัคซีนแหน่ แล้วก็คนป่วย คนป่วยก็มี ผู้มาฉีดวัคซีนก็มี รถมันก็เลยหลายเว้ย เทิงมื้อนี้เป็นวันจันทร์พร้อม แต่ว่าอากาศนี้ ความร้อนของอากาศนี่จักสิว่าส่ำใดล่ะ ย้านมัน เกือบพอสี่สิบองศาอยู่ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ มาเบิ่งรถพี่น้อง มาเบิ่งรถ หลายก็หลายโพด เพิ่นบ่ให้ถ่ายทางในโรงพยาบาลเฮาก็มาถ่ายทางนอกท่านผู้ชมได้เบิ่ง แล้วล่ะบ่คือได้ออกมาล่ะ
สิย้ายโรงพยาบาล
บ่ย้ายไปอุบลพุ่นบ่
ย้ายไปบุญทลิก
โอ้ย้ายไปบุญทลิก ว่ามันย้ายเขาอุบล จะได้คือได้มานั่งอยู่ในห้องมาฉีดวัคซีนบ่ โอ้มาพาผู้ป่วยมา พาคนป่วยมาโรงพยาบาลโอ้ ฮ้อนพะโล รถก็แล่นเข้าแล่นออกหลาย แล้วล่ะบ่ ถามเพิ่นบ่ตอบนำ เพิ่นบ่เว้าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวพาพี่น้องไป เบิ่งเซเว่นนะครับ พาท่านผู้ชมไปดูเซเว่น ไปเบิ่งห้างขายของเขาเจ้า โอ้ รถลังเขาลังเขาจนหาหม่องจอดยาก จนจะมีบ่อนจอด รถก็มาหลาย คน คนก็หลาย มาฉีดวัคซีนบ่ยาย ที่ว่าพอคนป่วย
อ๋อพาหลานมาหาหมอหมอนัดหลาน
เออ บ่ มาหลายคักเนาะ
เจ้ามาฉีดวัคซีนแน่นอนหลาย
แม่นแม่นเขาเจ้ามาฉีดวัคซีน โอ้
หมอนัดเบิ่งหลานเนาะ
กลุ่มนี่คืออยู่เป็นตะมวนเลย พากันมาหาหมอหรือมาฉีดวัคซีน
หมอหมอบ่ม่วนนี่ล่ะ
บ่
มาให้หมอคำคิง
เออ
ซ่องไหนครับซ่องไหน
หมอลำเทิ่ง โอ้ไม่หมอคำคิงมึงก่อนเนาะโอ้ย
ญาติติดโควิด
ย่านเด้
เอาลง เสียลงมือนี่วะล่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นก็ได้เบิ่ง
เอามือที่ได้เข้าเบิ่ง
อืมเบิ่งเจ้าของเด้อมื้ออื่น
ถึงว่า
ชอบ
อืม
ชอบชอบเบิ่งเจ้าของ
โอ้ย
ถ้ามันออกนี่มันไทยอยู่น่ะไม่เห็นมันน่ะ ยกมือใส่กล้องแน่น่ะนะ เอายกมือใส่
สัมผัสได้
คัน
กล้องแน่น่ะนะ
ติละบ่
คันอยากเบิ่งเจ้าของยกมือบ๊ายบายกล้องเบิ่ง
ยกมือเฮ็ดหยังล่ะ
เออยกมือบ๊ายบายนี่ติล่ะ
เอาบายบายใส่
แล้วไปหอดพุ่นทั่วโลก
เออนั่นแหละมื้ออื่นเบิ่งเจ้าของรถ
เออ
มัน
สร้างเว้า โอ้ยอีนายนั่นแล้วยกมือบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง เซเว่นเนาะไปเบิ่งร้านขายของครับ โอ้ยรถหลายพี่น้อง รถหลายก็หลายพะโลเพราะงานหาหม่องจอดก็บ่มี
มาเยี่ยมหมอหมดดิ แต่มาเยี่ยมหมอแล้ว
มาไรมาในแบบนี้
แล่นเข้าแล่นออกหาหม่องจอดบ่มีก็ได้แล่นไปหม่องใหม่แล้วไปเบิ่ง เซเว่น เออผู้เข้าผู้ออก อากาศร้อน อากาศร้อนจัด คนมาฉีดวัคซีนหลาย ผู้ป่วยก็มา ผู้ฉีดวัคซีนก็มา แล้วเราบอกคือได้เตรียมตัวเมื่อล่ะ
แล้วล่ะค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลหรือมันตรวจซื่อๆ โอ้ได้ออก โอ้ดีใจนำผู้ได้ออก ผู้ ผู้บ่ได้ออกก็อยู่ต่อ
แปดเก้ามือคือกันล่ะ
โอ้ยจังซี่ละมันเป็นมาแห่งย่านโควิดพร้อมเนาะ มาอยู่น้ำหม่องคนหลายๆก็เป็นตาย้าน ดีใจนำผู้ใดเมื่อ ผู้บ่ได้เมื่อก็อยู่ต่อผู้ใดเมื่อก็เมื่อไป หม่องจอดรถมอเตอร์ไซค์ก็ว่ามันซ้ำกันกับห้างขายเว้ย เพิ่นเปิดดนนะว่าเซเว่นนี่
เปิดต้องวันที่ยี่สิบอ่ะ
อ๋อ เซเว่น โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้อง อากาศร้อนอากาศร้อน มาซื้อของ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเลยเด้อ มาเลาะเบิ่งของ มาเลาะเบิ่งของซื้อของ อยู่ในเซเว่นเพิ่นเปิดใหม่ เซเว่นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชเปิดใหม่โอ้ของหลาย ของเยอะ มีของใส่มี ของกิน ของใส่สำหรับ สำหรับผู้มานอนโรงพยาบาล ใช้เครื่องเย็น อยู่ข้างนอกฮ้อนฮ้อน เข้ามาในเซเว่นเย็นจ่อยๆ เย็นจ่อยๆ ก็คือกันกับเซเว่นทั่วไปนี่นะครับ เป็นกินเยอะ มาบ่ได้ซื้ออิหยัง
พอดีมีคิวเอา ลาเต้แก้วเล็ก หวานครับ
เดี๋ยวออกมาข้างนอกพี่น้องโอ้ยฮ้อนเดี๋ยวออกมาข้างนอก เบิ่งบรรยากาศเขาจะมาฉีดยาวัคซีน กำนันมาฉีดวัคซีนมั้ง เขาเจ้านัด ส่วนนี้มากันว่าหยัง เฮ้ ให้ให้เป็นปฏิวว่าพากันมาหยังได้เป็นปฏิว บ่ มาฉีดยาวัคซีนเพิ่นนัดเพิ่นนัดมื้อนี้ ฮะ ยังก็ โอ้พวกอสมเขาบังคับให้ฉีดตัว หมอเขาให้ฉีดหมอเขาให้ฉีดก่อน บ่แม่นบังคับดอกกันสมัครใจพร้อมมันละโอ้พี่น้องมานั่งผ่ารอคิว หลาย มาถ่าฉีดวัคซีน ตอนนี้ตอนนี้ถือบัตรรอคิวบ่บ่ได้ฉีดหรือฉีดแล้วนี่ อ๋อ อ๋อ ในธรรมดาเพิ่นคือจังมีไอ้บัตรให้อีกบัตรหนึ่ง อืม
ผมมันว่าเดี๋ยวโทร เดี๋ยวโทรไปหาดอกโทรมามาถึงฉีดไม่นั่นว่า
เดี๋ยวอสมเขาก็แจ้งไปอีกคือเก่าหั่นล่ะ เออได้ได้ฉีดแน่นอน
คุณหมอนัดมาให้แล้วผมก็พี่นัดมาให้แล้วแต่ว่า แต่ว่าบ่ได้ฉีดเออเช็คดีทั้ง
แน่เพิ่นเพิ่น
น้องพ่อเฮา
เพิ่นบ่ได้ให้ฉีดบ่
ก็สิให้มันว่าไว้ไว้เอาภูมิเตียง
อ๋อแสดงว่าเขาส่งผิด
ที่จังไดบ่ มันเสียเวลาเนี่ยมาบ่ได้สิ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาก็มาใหม่ แม่นแม่นก็เสียความรู้สึกแหน่นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าอสมเป็นผู้แจ้งให้มาบ่
ครับ คิวก็มาเด้อถึงคิวก็มาก็มา
เออบัดจะมาฮอดแล้วพอ
ว่าแต่ว่าบ่ยาบ่เพียงพอบ่สิให้
เอ้าไม่ใช่เพ่นก็มาคือกัน เดี๋ยวมาฉีดยาบ่
มาฉีดยาเรียบร้อยแล้ว บ่เห็นหาย
เออ มาอสมเขาจับให้ฉีดก่อนนี่ดอก <laughs> บ่จักแล้วจักแล้วบัดจะตอนนั้นก็มาคิดจังว่าให้อสมมาฉีดก่อนให้บ้านเพิ่นคือว่า
อาจารย์
เสียอารมณ์แน่ก็อดเอาเที่ยวหน้าก็มาใหม่คือเก่าหั่นล่ะ หมอนัดอสมนัดเพิ่นมาบัดนี้มาฮอดหมอบ่ทันให้เข้าคิว หมอบ่ทันให้เข้าคิวก็เลยบ่ทันได้ฉีดโอ้ยเนาะ หลายเลยท่านผู้ชม คนมาหลายหลายแต่ว่าเต็ม เห็นบ่โอ้ยไกลไกลเลยพี่น้องแต่ว่า
อ้าว ดีแล้วนะ มา มาเมื่อคืน
เออผู้แล้วก็เมื่อเนาะไป จังมาไหมจังมาไหมบ่เป็นหยังดอกมาไหมเฮาก็มาคือเก่าหั่นล่ะ ผู้เพิ่นแล้วเพิ่นก็เมื่อ
ไปกินข้าวก่อน
ธรรมดากินดีหมู่หลาจังเมื่อ
แม่แม่นความอยู่เฮาก็ว่าจั่งซั้น
มันจังบ่หิว เออแม่นดีๆแล้วไปกินข้าวมันสิอิ่มจังเมื่อ
บ่ฮอดว่าบ่ต้องกินดอกว่าซั่นบ่ฮอดว่าบ่กินบ่ไปไสละรถ
ว่า ผู้ ผู้ขับรถหิวเด้ผู้ขับรถนั่น หิวอยู่บ่ <laughs>
เมื่อบ้านบ่จักจังว่าโอ้กำลังหัวมาบ่จัก
ว่าไปไป กางเต็นท์ไว้ให้คน เขามานั่งรอฉีดยาหมอก็ เอิ้นไปเทียละเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดไป ผู้แล้วแล้วก็ได้เมื่อ
เออค่ะหัวใจอ่ะ
ตึกหา ตึกรับคนป่วย ตึกห้าโรงโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดช ทยอยออกพี่น้องตอนนี้เลย ช่วยเติบ ทยอยออกทยอยออกคนแล่นเขามาหับกัน เบิ่งบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศ มันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องคันมาโรงพยาบาล เขาไปถ่ายในตึกบ่ได้เด้ ถ้าเขาไปถ่ายในตึกนี่คือมันเป็นสถานที่ราชการเพิ่นบ่ให้ถ่าย อืมก็ นโยบายของเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดแนวนั้นก็ว่าบ่เป็นแล้วเนาะเฮาก็บ่ถ่าย พี่น้องอยากให้ ผมพาพี่น้องไปเที่ยวไส พี่น้องก็ คอมเมนต์ออกมา คอมเมนต์มาบอกนะครับ ความคิดเห็นอยู่ใต้คลิปพี่น้องเขียนมาเลยนะครับมี หม่องดีๆงามๆมีหม่องหลายๆบ่อนที่ถ่ายให้พี่น้องแล้วก็ให้พาพี่น้องไปเที่ยวกัน พาพี่น้องไปเบิ่งไปชมไปนำกันเที่ยวนำกันนะครับ แต่ว่าพี่น้องเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ มื้อนี้ มาถ่ายอยู่แถวหน้าเซเว่น หน้าตึกห้าล่ะพี่น้องเพิ่นสร้างใหม่เซเว่นสร้างใหม่ สร้างใหม่ เดี๋ยวผมยืนอยู่ข้างนอก พี่น้องนั่งโซกัน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะครับพี่น้อง ก่อนสิจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องติดตาม เอ่อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับพี่น้องมีคลิปใหม่ๆก็พอได้มันก็สิเตือนแจ้งเตือนมาให้พี่น้องเนี่ยมาเบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องสวัสดีครับ